สวัสดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ สวนลุงล้านจะพามาชิมน้อยหน่าสับปะรดนะครับผม น้อยหน่าสับปะรดเนี่ยเป็น น้อยหน่าไต้หวันนะครับ ที่ไต้หวันนำพันธุ์ นำพันธุ์น้อยหน่าจากอิสราเอลบ้าง ออสเตรเลียบ้าง แล้วก็มา วิจัยพัฒนาสายพันธุ์นะครับ ออกมาเป็นน้อยหน่าสับปะรดนะครับ พันธุ์นี้เป็นพันธุ์การค้าหลักนะครับ เป็นพันธุ์ส่งออกหลักของไต้หวันนะครับ เป็นพันธุ์ส่งออกไปต่างประเทศหลักๆเลยนะครับ พื้นที่ปลูกส่วนมากก็จะอยู่ที่ไถตงนะครับ ไถตงนะครับ เป็นน้อยหน่าที่อร่อยมากเลยนะครับ ผมเคยทานครั้งแรกที่ฮ่องกงนะครับ พอทานแล้วเนี่ยติดใจนะครับ ก็ไปสืบถามแม่ค้าดูว่ามันมันชื่อว่าน้อยหน่าอะไรนะครับ แล้วก็พอทราบชื่อว่ามันคือน้อยหน่าสับปะรดนะครับ หรือ ภาษาจีนก็คือเฟิงหลีซื่อเจียนะครับ ก็เลยไปหาต้นมาปลูกไว้นะครับ ได้ประมาณสองปีแล้วนะครับ ส่วนผลนี้นะครับซื้อมาจากคุณปิยะนะครับ เป็นผลผลิตของต้นที่ปลูกไว้แล้วเจ็ดปีนะครับเจ็ดปีนะครับ กิโลละสามร้อยนะครับสองกิโลหกร้อยรวมค่าส่งนะครับ เราก็จะมาดูกันว่ากี่ลูกโลนะครับ เรามาดูน้ำหนักของมันก่อนนะครับ ลูกหนึ่งนะครับ ลูกหนึ่งก็ สี่ร้อยกว่ากรัมแล้วครับ นี่สองลูก ก็ประมาณสองลูกโลนะครับสองลูกโลนะครับ ลูกเล็กไปด้วยนะโลกว่านะครับ ก็นี่คือน้อยหน่าสับปะรดนะครับ ก็ประมาณสองลูกโลนะครับสองลูกโลนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาวัด ขนาดดูนะครับว่าลูกมันกว้างขนาดไหน ความยาวของผลก็สามนิ้วกว่าๆนะครับ สามจุดสี่ นิ้วนะครับ ทีนี้เราจะมาดูความหวานของมันนะครับ ความหวานของมัน เนื้อในของน้อยหน่าสับปะรดก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นออกไปทางน้อยหน่าหนังนะครับ ก็จะมีเม็ดนะครับ มีเม็ด แต่ว่าเม็ดนี้เอาไปเพาะไม่ได้นะครับ มันก็จะกลายพันธุ์นะครับ ส่วนมากนิยมใช้เป็นต้นปลูกจากต้น กิ่งเสียบยอดหรือว่าติดตานะครับ เดี๋ยวเรามาวัดความหวานกันนะครับ ว่ารสชาติที่ ของต้นที่ปลูกที่ไทยเนี่ยจะ หวานเหมือนไต้หวันไหมนะครับ ก็ ลองวัดความหวานดูแล้วนะครับ น้อยหน่าสับปะรดเนี่ย หวานถึง ยี่สิบองศาบิกเลยนะครับ โอ้โห ถือว่าหวานมากเลยนะครับ ยี่สิบองศาบิกนี่โคตรหวานเลยนะครับ ก็อันนี้คือน้อยหน่าสับปะรดนะครับ เป็นน้อยหน่าหนังนะครับ น้อยหน่าหมัง เป็นน้อยหน่าพันธุ์ส่งออกหลักของไต้หวันนะครับ ใครได้ชิมก็ติดอกติดใจทุกรายนะครับ ควรหามาปลูกติดบ้านไว้นะครับ เอ่อน้อยหน่าสับปะรดเนี่ยเวลาจะดูว่ามันสุกหรือยังไม่สุกนะครับ ให้เอามือบีบดูนะครับ ถ้ามันนุ่มๆเหมือนเราจับยางลบอะครับ มันจะยุบๆเข้าไปเนี่ยก็แสดงว่ามันสุกแล้ว หรือว่าสังเกตตรงถ้าดึงแล้ว ถ้าดึงขั้วแล้ว ออกมาอย่างเงี้ยแสดงว่ามันสุกแล้วนะครับ เนี่ยขั้วข้างบนแตกๆนะครับ น้อยหน่าสับปะรดเนี่ยเป็น ถามว่าเป็นน้อยหน่าฝ้ายหรือน้อยหน่าหนังนะครับ เป็นน้อยหน่า เอ่อหนังนะครับ หนัง ถ้าเกิดเราได้ชิมเพชรปากช่องเนี่ย แล้วเรามาชิมน้อยหน่าสับปะรดเนี่ย เราจะลืมน้อยหน่าเพชรปากช่องเลยนะครับ คือรสชาติมันแตกต่างกันมากนะครับ เนื้อมันจะนุ่มๆเหนียวๆนะครับ แล้วก็ รสชาติหวานอมเปรี้ยวนะครับ หวานอมเปรี้ยวจัดจ้านนะครับ มีกลิ่นหอมของสับปะรดนิดๆนะครับ เนี่ยนะครับ รสชาติมันก็จะหวาน ติดเปรี้ยวนิดๆนะครับ น้ำเยิ้มเลยนะครับ อร่อยนะครับ อร่อยตัวนี้นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูต้นพันธุ์น้อยหน่าสับปะรดนะครับ อันนี้ก็คือต้นน้อยหน่าสับปะรดที่ปลูกไว้ เกือบอ่าสามปีแล้วครับ ตัดกิ่งไปขยายเรื่อยเลยครับ ได้น้ำจากเอ่อเครื่องซักผ้านะครับ บ้านพี่ชาย นู่นนะครับ ต้นสูงไปนู่นนะครับ ก็ ตัดทุกครั้งมันก็ออกดอกทุกครั้งนะครับ ออกลูก นี่ครับ ติดลูกแล้วนะครับ ส่วนมากจะไม่เหลือไว้ทำลูกหรอกครับ ตัดกิ่งไปขยายหมดนะครับ ตัดกิ่งไปขยายพันธุ์หมดนะครับ ลูกค้าสั่งจองมานะครับ นี่ อันนี้ก็เป็นน้อยหน่าเนเวอร์ที่เอามาเสียบบนน้อยหน่าสับปะรดนะครับ กำลังออก กิ่งสวยเลยนะครับ อยู่ที่นาอีกประมาณสามสิบกว่าต้นนะครับ เป็นน้อยหน่าสับปะรดอายุหนึ่งปีนะครับ ต้นนี้อายุสองปีกว่านะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นต้นน้อยหน่าสับปะรดอีกสวนหนึ่งนะครับ เพิ่งตัดแต่งกิ่งไปนะครับ ต้นอายุปีกว่าๆแล้วนะครับ ก็ นี่ครับ สวยงามเลยนะครับ ทุกครั้งที่แตกยอดออกมาก็จะมาพร้อมกับ นะครับ ดอกใหม่นะครับ สวยนะครับ กิ่งกำลังสวยนะครับ เพิ่งให้ปุ๋ยไปนะครับ <coughs> ก็ตรงนี้มีประมาณ สิบกว่าต้นนะครับ ด้านหลังอีกนะครับ อันนี้ก็รอทำผลนะครับ ส่วนด้านนี้ก็มีอีกนะครับ เป็นต้นน้อยหน่าสับปะรดเหมือนกัน ก็นี่อีกต้นหนึ่งนะครับ น้อยหน่าสับปะรดเหมือนกันนะครับ ต้นนี้จะสมบูรณ์เพราะว่า อยู่ใกล้แปลงผักแม่นะครับ แม่ก็จะรดน้ำ ผักด้วยนะครับ ใบกำลังสวยเลยครับ ไปทางนู้นอีกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นน้อยหน่าสับปะรดเหมือนกันนะครับ ชุดนี้ตัดหลังเพื่อนนะครับ ก็เลยแตกช้ากว่าเพื่อนหน่อยนะครับ เป็นไดหน่าสับปะรดแซ่บบ่
แซ่บหวาน
หวานจังได
หวานหอมออก <laughs> หวานแซ่บส่วนกินอยู่
อืม
เอาไทยเอาลาว
บ่ได้เบิดละเอา
<laughs>
ชิมเลย
โอ้แซ่บอีหลี
ลูก
<laughs> ลูกไงส่วนกิน
อืม
แซ่บอีหลีตัวเนี่ยบ่เคยกินนักเสียเพิ่งได้ซีมนี่ล่ะเสียแรกแซ่บอีหลี
เนื้อเนื้อมันเป็นจังไดเอาน้อยหน่าหนังมันบ่
เอาไปทั้งในนานังนี่นั่นเปียกบางแซ่บอยู่เคยซีมเผ็ดปากซ่อง บ่แซ่บ
เนี่ย อืม
เหนียวจางชืด <laughs> บ่คืออันนี้นี่หวานแซ่บอีหลีอันนี้
อ่า เอากินรส
<laughs> แซ่บอีหลี
อ่าเอากินรส กลัวหลายจังมื้อนี้
มื้อนี้บ่ได้
หวาน หอมหอมคือบักนัดนี่แหละกินมันรสชาติ
เออ แซ่บกว่าน้อยหน่าบ้านเฮาบ่
แซ่บกว่าไหมเนาะ
อืมแซ่บกว่าเนาะ
อ่าครับมื้อนี้ก็มีโอกาส เอ่อได้ เอ่อชิม เอ่อเป็นน้อยหน่าพันธุ์ของจากต่างประเทศนะครับเป็นน้อยหน่าของพันธุ์น้อยหน่าสับปะรดซึ่งรสชาติหรือว่ารูปทรงก็เกือบคล้ายนะครับเกือบคล้ายกับสับปะรด แต่ ได้เพิ่นได้ เอามาให้มาฝากแล้วก็ให้ให้ลอง ชิมรสชาติเบิ่งนะครับ ซึ่ง ในการลองชิมเบิ่งนี่ รสชาติก็ ถามว่าแปลกก็บอกน้อยหน่าบ้านเฮาหลาย ตรงที่ รสชาตินี่หนึ่งแหละความหวานกับพอประมาณ สอง สิมีกลิ่นของสับปะรดติด เนาะติด
จักหน่อย
แล้วก็ มีรสเหมือนสิมีมีเปรี้ยวๆรู้สึกแค่แค่รู้สึกเนาะว่ามันสิมีความรู้สึกเหมือนเหมือนสับปะรด นะครับซึ่งเป็นพันธุ์ที่แปลกใหม่กับ อยู่สวนผมเองนี่นะครับซึ่ง เพิ่นได้นำมาฝากต้นหนึ่ง ผมได้ เพาะเลี้ยงเอาไว้นะครับแล้วก็เป็นลูก นะครับลูกก็ขนาดใหญ่กว่านิดนึงอยู่นะครับรูปทรงก็ งามกว่าอีกนะครับเพราะรูปทรงมันสิเป็นเป็นเหมือนหนามสับปะรดนี่ ทั้งทั้งลูกนะครับแล้วก็ได้ได้สุกได้ชิมไปแล้วรสชาติก็ คล้ายๆกันนะครับ แต่ว่ารู้สึกว่าอยู่บ้านเฮานี่สิมีความหวานเพิ่มขึ้นนิดนึงอยู่ ในในความรู้สึกนะครับดังนั้นผมว่ามื้อนี้ก็ทดสอบทดลองเป็นเป็นของแปลกของใหม่ครับที่ที่คิดว่าสามารถปลูกแล้วก็ไว้ถ้า เบิ่งหรือว่าไปฝากนะญาติฝากพี่ฝากน้องผู้ที่สำคัญสำคัญครับแล้วก็สามารถที่แพร่ พันธุ์ขยายนะครับเป็นเป็นแปลงทดลองเป็นแปลงทดสอบแล้วก็เรียนรู้เพิ่มเติมจาก น้อยหน่าสับปะรดหรือว่าน้อยหน่าต่างๆที่เพิ่นเอามาปลูกมาให้ลองเบิ่งครับก็รสชาติดีครับ
อืม หวาน อร่อย รสชาติจะติดเปรี้ยวหน่อยๆ คล้ายกับสับปะรด
แซ่บตัวเนาะน้อยหน่าสับปะรดเตี้ยหวานนมเปรี้ยว
เออหวานนมเปรี้ยว โอ้ยพุ่นน่ะแซ่บคัก แซ่บแซ่บกว่าน้อยหน่าบ้านเฮาเนาะ
แซ่บอยู่ แม่น เอามาใส่อะไรเนี่ย
เอามาจากลำปาง มันก็สิติดเปรี้ยวน้อยๆ
อ๋อ
ก็โทรหาเบิ่งคัน
เอา
หวานหวานเปรี้ยวๆหน่อยหนึ่งแซ่บรสชาติดี
เกี่ยวบ้านเฮา
ลูกใหญ่กว่าบักเขียบบ้านเฮาตั้งหลายเตยเตยมานี่เตยเตยมาเบิดนั่นน่ะมาเบิด
อร่อยไหม
อร่อยค่ะ อร่อยค่ะ
สำหรับใครที่ต้องการต้นน้อยหน่าสับปะรดนะครับก็ ต้นละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับขายเป็นชุดนะครับ ชุดหนึ่งสี่ต้นก็เจ็ดร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะครับ ในหนึ่งชุดก็จะมีสี่ต้นนะครับมีน้อยหน่าสับปะรดสี่ต้นก็จะ บรรจุในตะกร้าแบบนี้แล้วก็จัดส่งถึงมือลูกค้าอย่างปลอดภัยนะครับ